สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มากับคลิปลูกจิ๋วสีน้ำของเรานะ ดูแล้วก็รู้ว่าวาดใคร พี่ Shadow the Hedgehog ของเราเองครับ คลิปเนี้ยก็เป็นภาพที่แบบว่าอาจจะไม่ชัดมาก เพราะว่ามาจาก live stream ใน Twitch ของเราเอง สามารถไปติดตามช่อง Twitch ของเราเนี่ยได้ตามรูปที่ขึ้นมาเลยนะ ซึ่งตอนเนี้ยเราไลฟ์วาดรูป Shadow เอ้ย รูปจิ๋วโซนิกสิ แหม <laughs> ไปแล้ว 5 รูป รูปที่ 6 เนี่ยก็กำลังระบายสีต่อจากไลฟ์เมื่อวานอยู่ แล้วก็จะเอาคลิปที่ stream มาบางคลิปเนี่ยมาตัดลงบ้างบางอัน แล้วก็บางรูปเนี่ยอาจจะไม่ใช่สีน้ำด้วย รอติดตามกันได้เลยนะครับ อ๋อ แล้วก็วันที่ 25 นี้เนี่ย ทุกคนน่าจะรู้นะถ้าใครเป็นติ่งโซนิก ตอนนี้ก็คือหนังโซนิกภาค 3 กำลังจะเข้าวันที่ 25 นี้นะครับ อย่าลืมไปดูกันในโรงด้วยนะครับ คำเตือน ตอนนี้มีหลุด spoil โซนิกภาค 3 ออกมาเยอะมากในโซเชียลมีเดีย ใครที่ยังไม่อยากโดน spoil ก็หลบกันให้ดีๆนะ ตอนนี้ถึงเวลาที่เราต้องไปแล้วแหละ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่มาดูครับ รอติดตามคลิปหน้านะครับ